ค่ะ นางสาวปิยฉัตร จันทหุยค่ะ น้องไข่มุก จากองค์การบริหารส่วนตำบลสมเด็จส่งเข้าประกวดค่ะ เสียงกองเชียร์
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ความพยายามอยู่ครั้งที่ 100 ดีกว่าท้อถอยก่อนที่เฮ็ด สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องชาวสมเด็จและพื้นที่ใกล้เคียงทุกท่าน ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 น้องไข่มุก ปิยฉัตร จันทหุย น้องไข่มุกอายุ 17 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม ก็เป็นตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสมเด็จส่งเข้าประกวดค่ะ ก็อยากขอให้คณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องไข่มุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเชิญจับคำถามนะครับ สำหรับคำถามของน้องไข่มุกนะครับ เป็นคำถามข้อที่ 6 คำถามมีอยู่ว่า คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันของผู้หญิงและผู้ชายในปัจจุบันเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากที่ผู้หญิงและผู้ชายไทยมีความเท่าเทียมกันค่ะ ไม่เหมือนในอดีต มีความเท่าเทียมกันในหน้าที่การงานและสังคมทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ เป็นคำตอบอาจจะไม่ยาวนัก แต่ว่าได้สาระนะครับ